สวัสดีครับพบกับผมPhimaiChunhachaแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's 3 จากความเดิมตอนที่แล้ว ไม้ใส่หูฟังดีกว่า <laughs> แล้วเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะ ไอ้ปิงปองนี่ก็มาก เยอะมาก ปัญหาเยอะมากไอ้ตัวนี้ เรามาเล่นต่อจากคืนที่ 5 จำได้ว่าเราเล่นมินิเกมไปแล้วนะ หมดแล้วนะ โอ้ทำไมเสียงมันแผ่วเบาอย่างนี้ล่ะ ไม่เกี่ยว ไอ้นี่ไม่เกี่ยว ไม่พอ ยังไม่พอ ประมาณนี้ ยังไม่พอ <laughs> เอานี่ไปเลยอะ โอเคนะเรามาเริ่มกันเลย คืนที่ 5 เที่ยงคืน ขอไม่เริ่มใหม่อีกรอบนะครับ
Hello, hello. This is just a reminder of company
ขอบคุณที่ชมโฟนกาย
room. Safe room is
ผ่าน ลำบากมาก
equipment and or other property not being currently
โอ้ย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 ทำไมมัน เป็นอย่างเงี้ย
backup safety location for employees only. This is not a break room. Should not be considered a place for employees to hide and or congregate.
เอ้ย
And under no
เอ้ยเอ้ย ต้องออกแล้วเริ่มใหม่เลย เขาเตือนนะครับ ฟังไม่รู้เรื่อง วาง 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 เฮ้ย ไหนดูสิสปริงแท็บไปไหน อ๋อ วางห้องนี้เหรอมา ปิดอันนี้ไว้ก่อน แต่ก่อนอื่น เรารู้สึกว่าเสียงมันจะดังไป เบาเสียงหน่อยแล้วกัน โห audio error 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 ต่อไปตอนนี้ เอาเฮ้ยเอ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 ้ยล่อไปก่อน เอาเฮ้ย อย่าบอกนะว่า เสียง มาใช่ไหม เฮ้ยตีหนึ่งแล้ว มานี่ เฮ้ยทำไมมัน audio error ต่อเนื่องเนี่ยเอาลืมไปว่าคืนห้า เฮ้ย อื้อหือต่อเนื่องจริงๆ โอ้โห พอหันไปปุ๊บ error เยอะ พอซ่อมเสร็จพอหันไปปุ๊บปุ๊บ error เยอะ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เอ้า error อีกแล้วโอ้อะไรกันนะกันหนา เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพับจอลงไปนี่มันต้อง อยู่ไหน อยู่ไหน แกอยู่ไหน ไอ้สปริงแท็บ เอ้าเฮ้ยโอ้โหพี่มีมาหาผมหน่อยอะมาหาผมหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 พับมือตรงโอ้โห โอ้ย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  เฮ้ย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 ไปไปไปชิวชิวตบกระบาลแตกตบกระบาลดิไปโอ้โห Game over. โอ้ ไอ ไอไอไอพวกเงาหลอน และไอสปริงแท็บพองปรินิพพาน ขอโทษนะที่ต้องพูดคำหยาบพอดีว่าผมติดคำหยาบ ถ้าเกิด ไม่ชอบคำหยาบคำรุนแรงอย่างขนาดนี้ก็ ปลดออกไปได้เลยครับ <laughs> เข้าใหม่เลย โอ้ย คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบและรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณ รับชม ได้เลยไม่ใช่แล้ว โอ้ เฮ้ย สปริงแท็บมันอยู่ไหน เฮ้ย มาถึงทำไมมันไอ้นี่เลยอะ โอ้ย ผมนี่เห็นชัดเลย ชัดเลย มันไปไหน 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 <laughs> อู้ มานี่เลย มานี่เลย เอ๊ะ ไปแล้ว <laughs> กากโคตร ไปเลย โอ้โห ฟ็อกซี่โผล่มานี่ ซึ้งเลย ฟ็อกซี่ครับ ไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดกกูหรอกครับ โอ้เฮ้ย โอ้ โอ้ ดีแล้วปิดช่องนี้ไปแล้ว มานี่เลย โอ้ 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 my god หายไปยังอะ อ๋อ อยู่นี่ไง แล้วมันก็จะหายไปใช่ไหม มานี่ มานี่ โอ้โห ต้องอันนี้ก่อน ระบบอันนี้สำคัญกว่าเสียง เอา แล้วก็มันมาหาเราอะ ตายสถานเดียว <laughs> เฮ้ย ตี 2 แล้ว ตี 2 แล้ว อย่าเพิ่งมานะ พี่เมย์ เคยรู้จักคำว่าสตาร์แก ซึ้งเลยขนาดนี้ ซึ้งเลย มานี่ ดูดิยังอยู่เปล่า เอาแล้วไง เอาแล้วไง มัน อ้าว ตายแล้ว มันมาอยู่ห้องเราแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง บ๊ายบายจ้ะ บายจ้ะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงจำสแกร์